รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ้าวสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยพบกับโอจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสติดตามข่าวสารทางด้านการบินมาตั้งแต่ช่วงต้นปีจะทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้ไทยเรานั้นกำลังโดน ICAO ปักธงแดงเรื่องของมาตรฐานคุณภาพการบินนั่นเองค่ะต้องยอมรับว่าปัญหานี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่สะสมมาอย่างยาวนานหลายสิบปีเลยทีเดียวดังนั้นวิธีการแก้ไขปัญหานี้ให้เกิดความยั่งยืนและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนานาอารยประเทศเราจะมีแผนงานในการดำเนินการอย่างไรกันบ้างวันนี้ตามโอไปพูดคุยกับแขกรับเชิญดีกว่าค่ะ
ทั่วฟ้าคมนาคมไทย
ในช่วงเวลานี้นะคะโอภาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะท่านดรจุฬาสุขมานพนะคะอธิบดีกรมท่าอากาศยานปฏิบัติหน้าที่รักษาการตำแหน่งของผู้อำนวยการสำนักงานบริหารการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะโอ้โหสองตำแหน่งด้วยกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะแบกภาระที่หนักอึ้งเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการบินซึ่งถือว่าเป็นประเด็นในขณะนี้แต่ว่าก่อนอื่นคงจะต้องเรียนถามท่านจุฬาก่อนนะคะถึงภารกิจและบทบาทของสองตำแหน่งนี้ว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรเริ่มต้นจากการเป็นอธิบดีกรมท่าอากาศยานเรามีภารกิจหน้าที่บทบาทอย่างไรคะท่าน
ครับ อ่า เอ่อถ้าท่าอากาศยานชาวบ้านเข้าใจเรื่องสนามบินนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นในในกรมท่าอากาศยานก็คือหลักๆก็ดูแลสนามบินของรัฐนะครับปัจจุบันก็มีอยู่ที่ยี่สิบแปดแห่งกระจายอยู่ทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในลักษณะนี้ก็เหมือนกับว่าเอ่อคือปัจจุบันสนามบินเนี่ยมีทั้งของเอกชนเองของของท่าอากาศยานบริษัทท่าอากาศยานไทยอย่างสุวรรณภูมิดอนเมืองนะครับแต่ใครบินไปต่างจังหวัดหน่อยก็จะเห็นสนามบินในต่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นสนามบินของรัฐที่เดิมที่กรมการบินพลเรือนนะฮะอันนี้ก็พอพอเปลี่ยนมาเป็นกรมท่าอากาศยานเนี่ยกรมนี้ก็ดูแลเรื่องสนามบินหลักๆทำให้สนามบินปลอดภัยได้มาตรฐานแล้วก็ให้อำนวยความสะดวกกับประชาชนเป็นงานบริการนะครับ
ค่ะ ทุกแห่งทั่วประเทศเลย
ครับ
นะคะทีนี้มาอีกหนึ่งภารกิจค่ะคือการรักษาการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งของรักษาการผู้อำนวยการนะคะในส่วนของสำนักงานบริหารการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยโอ้โหฟังดูแล้วเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะ
ครับ อ่า
ใหญ่พอสมควรนะคะแล้วก็มีบทบาทภารกิจที่ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนด้วยใช่ไหมคะท่าน
ฮะ ครับ อันนี้บทบาทนี้ก็เป็นบทบาทพิเศษนะฮะอันนั้นตัวนี้ก็เป็นเป็นการตั้งองค์กรขึ้นมาใหม่นะครับในลักษณะที่เราแยกงานที่เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
ภาษาโดยทั่วไปเขาเรียกการกำกับดูแลนะฮะถ้าเทียบกันเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนกรมขนส่งทางบกอะครับที่ดูเรื่องรถนะครับเพราะฉะนั้นในกรมสำนักงานสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ยจะดูเรื่องเรื่องว่าเรื่องความปลอดภัยของเครื่องบินของคนที่จะทำหน้าที่บนเกี่ยวกับเรื่องการบินนะครับเรื่องคันที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการบินใบอนุญาตเกี่ยวกับเครื่องบินต่างๆเป็นเรื่องของเป็นกลไกดูแลกติกาการเข้ามาทำมาหากินในธุรกิจเนี่ยฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม
นั่นก็จะอยู่ในในส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้ก็เป็นเหมือนผู้คุ้มกฎนะฮะในลักษณะนั้นไป
ค่ะ นะคะแต่ก็ต้องทำสองหน้าที่ควบคู่กันไปซึ่งถามว่าจะแตกต่างกันไหมมันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่ามันอยู่ในในวงจรเดียวกันคือพูดง่ายๆว่าในเครือข่ายเดียวกัน
ครับ ฮะเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าในในช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับเนื่องจากว่า
นะคะ
อย่างอย่างตั้งตุลาที่ผ่านมาเนี่ยเราแยกจากกรมเดียวเนี่ยออกมาเป็นสองหน่วยงานที่ว่าเนี่ยฮะในตรงนี้เนี่ยคือผมช่วยประคองตั้งไข่ให้ทั้งสองหน่วยงานนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเพราะว่าโดยเนื้องานเนี่ยจริงๆแล้ว สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ยใหญ่ ใหญ่กว่าในเชิงในเชิงการกำกับดูแลเขาสามารถจะกำกับท่าอากาศยานด้วยนะครับเพราะท่าอากาศยานเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแข่งกันสามเจ้าคือของรัฐของบริษัทท่าอากาศยานไทยแล้วก็ของบางกอกแอร์เวย์ที่สมุยที่ตราดเนี่ยฮะเนี่ยต้องแล้วเนี่ยคนกำกับจะมีกรรมการจะมีคนเดียวนะผู้ประกอบการจะมีหลายรายแต่ณปัจจุบันนี้คือเนื่องจากว่าโดยพื้นฐานเนี่ยผมเป็นข้าราชการมาเก่านะครับปัจจุบันก็เป็นข้าราชการอยู่แม้โดยกรมเนี่ยคือต้องเป็นกรมท่าอากาศยานอยู่ก่อนนะครับแต่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ยต่อไปจะพัฒนาเป็นหน่วยงานอิสระฮะคล้ายๆกับตัวกสทช.หรือเรื่องประกันภัยหรือเรื่องพลังงานเนี่ยนะครับเพื่อจะให้คนที่ทำหน้าที่กรรมการเนี่ยไม่เข้าข้างคนใดคนใดคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีอำนาจในการบริหารงานได้อย่างอิสระมากขึ้นด้วยนะคะทีนี้เรียนถามท่านเพิ่มเติมค่ะถึงแผนการดำเนินงานในช่วงปี
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีภารกิจสำคัญอย่างไรที่เราต้องทำการขับเคลื่อนในปีหน้านี้คะท่าน
เอาของท่าอากาศยานก่อนแล้วกันนะฮะของสนามบินเนี่ยหลักๆก็คือสนามบินคือเราพยายามจะทำให้ได้มาตรฐานนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันดูเหมือนกับจะมีข้อแตกต่างของสนามบินอย่างสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองกับสนามบินในในบางจังหวัดฮะนะครับประชาชนที่ดูอยู่ทุกวันเนี่ยคงคงเห็นนะครับ
ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ อืม
ในพื้นฐานเนี่ยนอกจากต่อไปเนี่ยกรมท่าอากาศยานจะรับผิดชอบท่าอากาศยานเต็มๆละนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะนี้วิธีการหลักๆก็คือมาตรฐานเราพยายามจะให้ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกับสนามบินอื่นๆเพื่อคนจะได้รู้เข้าใจว่าสนามบินในจังหวัดของตัวเองหรือในบ้านของตัวเองเนี่ยก็ก็มีไม่แพ้กับสนามบินในกรุงเทพเหมือนกัน
คือดูมีความทันสมัยอ่านะคะ
อ่าใช่ฮะนะครับในในความปลอดภัยในเรื่องความทันสมัยในเรื่องความปลอดภัยความสะดวกสบายเนี่ยพยายามจะทำให้ได้มาตรฐานนั้น
ค่ะ
ในปีหน้าเนี่ยอาจจะมีการแบ่งแบ่งบางสนามบินให้ให้เอกชนมามาแข่งกันรับเอาไปบริหารนะครับ
ค่ะนะคะและในส่วนของสำนักงานนะคะบริหารการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะคะตอนนี้ภารกิจที่เราต้องทำค่ะ
อันนี้อันนี้จะอันนี้จะยากกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าการเป็นกติกาแล้วก็นอกจากเราจะทำของเราแล้วเนี่ยหลายหลายหลายท่านคงจะทราบดีว่าเรามีมีองค์การระหว่างประเทศเฝ้าดูเราอยู่ด้วยนะครับเพราะว่ามาตรฐานเกี่ยวกับการบินเนี่ยเป็นมาตรฐานสากลใช้ด้วยกันทั้งโลก
ใช่
ครับที่ผ่านมาหลายคนคงได้ยินคำว่าธงแดงนะครับในธงแดงซึ่งองค์การการบินพลเรือนแห่ง ระหว่างประเทศเนี่ยหรือ ICAO เนี่ยเขามีการมีการประเมินเราแล้วเราบอกว่าเรายังไม่ได้มาตรฐานนี่ถามว่าปีห้าเก้านี้จะทำอะไร mission ที่สำคัญที่สุดนะครับก็อาจจะเหมือนกับหนัง Mission Impossible หรือเปล่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่คือวิธีการคือเราอยากจะเอาธงแดงหลุดให้ออกให้ให้ได้ให้ภายในปีห้าเก้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือ mission ที่สำคัญสำคัญที่ที่ยังไงต้องพยายามทำให้ได้ครับ เงื่อนไขฮะหรือหรือที่เขามีข้อว่าที่เราต้องให้ดำเนินการเนี่ยมีสามสิบสามข้อ
ค่ะ
นะครับในสามสิบสามข้อเนี่ยจะมีหลายอย่างครับอย่างเช่นต้องไปแก้กฎหมายหรือข้อหนึ่งที่เราเราดำเนินการมาแล้วอย่างเช่นมีการแบ่งแยกเปลี่ยนไปสองหน่วยงานอันนี้เราตอบโจทย์ไปได้แล้วเบื้องต้นเราเราดำเนินการไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวส่วนอื่นทยอยทำไปก็มีกระบวนการดำเนินการไปแล้วแต่ที่ต้องใช้เวลาเยอะนิดนึงนะครับคือ
อ่าอันนี้เบื้องต้นที่เราทำอ่าค่ะ
ทางสากลเนี่ยเขามองกันว่าเรา คนพนักงานที่ตรวจเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบต่างๆเราเรายังไม่มีคุณสมบัติเต็มร้อยนะครับสิ่งที่เราต้องทำเยอะมากที่สุดในปัจจุบันต้องใช้ทรัพยากรและเวลาเยอะสุดคือบรรดาใบอนุญาตที่เราออกไปแล้วสำหรับการคนที่เป็นสายการบินมีสี่สิบเอ็ดรายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องไปรื้อทำใหม่หมดเลยครับ
เริ่มต้นใหม่หมดเลย
เริ่มต้นใหม่ครับเราต้องไปเริ่มต้นใหม่เพื่อให้ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่แท้จริงแต่จริงๆแล้วในการเริ่มต้นไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เลยนะครับตั้งแต่เดือน
ค่ะ
เดือนมิถุนาที่ผ่านมาตั้งแต่ปีปีนี้ฮะเมื่อช่วงสมมติหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการแก้ปรับปรุง หลักการและว่าเราจะเราจะตรวจอย่างไรนะครับแต่ตอนนี้เป็นเรื่องของกรณีที่พอทุกคนรู้ว่าเกณฑ์กติกาจะเป็นยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องของผู้ประกอบการทั้งสี่สิบเอ็ดรายเนี่ยเข้ามาเข้ากระบวนการนะครับมาปรับปรุงให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ แล้วก็ซึ่งการดูเนี่ยดูทั้งเรื่องของการบริหารงานของสายการบินด้วยนะฮะจะดูในไม่ใช่ดูเฉพาะเรื่องการบินอย่างเดียวดูในออฟฟิศด้วยนะครับว่าการบริหารงานเพื่อจะให้ปลอดภัยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะการเพิ่มเรื่องของบุคลากรอันนี้เป็นสิ่งที่เราเองก็ต้องให้ความสำคัญด้วยไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาในส่วนของจำนวนบุคลากรก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งด้วย
ครับ ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนส่วนเพิ่มที่สำคัญอันหนึ่งนะครับเพราะว่าพอเราแยกย้ายมา มาตัวองค์กรใหม่เนี่ยครับเราก็จะมี มี สามารถจะขยับใหญ่ได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นงานงานกำกับดูแลเนี่ยเราเราจะเพิ่มบุคลากรจากที่เคยมีอยู่ตอนที่เป็นกรมการบินพลเรือนเดิมเนี่ยอาจจะเพิ่มอีกถึงประมาณสักสองร้อยคนนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราเอาคนกรมการบินพลเรือนที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ย้ายมาบางส่วนนะครับแล้วก็ที่เหลือจะรับใหม่นะครับตั้งแต่เราคิดว่าตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยเราจะทำให้เป็นเป็นทางการมากยิ่งขึ้นฮะจะมีคนทำงานที่กรมสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเลยเป็นตัวตัวจริงแล้วนะครับแล้วก็จะเปิดเริ่มรับคนใหม่ๆที่สนใจทั้งทั้งเด็กใหม่ๆหรือคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการบินเนี่ยเอามาช่วยกันฮะเพราะว่าในในที่เราบอกกำหนดปีห้าเก้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือเราต้องเอาคนมาช่วยกันทำงานด้วยเหมือนกันฮะ
อ๋อนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของความพร้อมค่ะ ที่เราจะให้ทางด้านของ ICAO เองได้มีการตรวจสอบเนี่ยนะคะ อีกครั้งหนึ่งเรามีการกำหนดกรอบระยะเวลาไหมคะว่าจะต้องมีการตรวจสอบอีกเมื่อไหร่หรือว่าทางนู้นต้องเป็นคนกำหนดหรือว่าเราเองเป็นคนตั้งในเรื่องของการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งจาก ICAO
เออเออ เขาจะดูว่าเราพร้อมขนาดไหนนะครับในในปกติแล้วเนี่ยเราเราคิดว่า
อ๋อ
จะดู ดูการทำงานของเราว่าเราไปได้ถึงประมาณไหนนะครับแต่เราคิดว่าประมาณ สิงหากันยาปีหน้าเนี่ยเราจะบอก ICAO ว่า
ว่าเรา
เราพร้อมที่จะตรวจคือในหลักการคือว่าจะให้เข้ามาเมื่อไหร่เราต้องแสดงความพร้อมก่อนต้องไปไปบอกเขาว่าเราพร้อมที่ให้มาตรวจอีกรอบหนึ่งละนะครับในลักษณะนั้น
<laughs> ค่ะ อืมแสดงว่าก็อยู่ที่ทางเราเนี่ยแหละเป็นหลักเลย
ใช่ครับใช่ใช่ฮะ
นะคะแต่ว่าเบื้องต้นท่านเองก็ได้มีการดำเนินงานตามแผนการก็แบ่งเป็นกรอบเวลาทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวตอนนี้ถ้าเราจะเปรียบในช่วงของการเริ่มการแก้ไขนี่นี่เป็นช่วงระยะเริ่มต้นอยู่ใช่ไหมคะท่าน
ครับ ใช่ครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นคือเอาคนมาใส่นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการเพิ่งจะมา
นะคะ
ออกไอตัวตัวใบอนุญาตเนี่ยใหม่นะครับแต่ระยะระยะกลางระยะกลางจริงๆเนี่ยคือพยายามแก้ไขสิ่งที่ผิดนะนะครับอะไรที่
อ๋อ ค่ะ
ที่ยังไม่ครบยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราพยายามทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
คือเรา ท่านผู้ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเห็นว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทางกระทรวงคมนาคมมีลงนามกับทางทางยุโรปนะครับ
อืมค่ะ
ที่เราที่เราจะมีมีความร่วมมือกันที่จะให้พัฒนาเราให้มาตรฐานไปในเชิงยุโรปเลย
ค่ะ
ระยะยาวเนี่ยคือเราพยายามจะทำให้มาตรฐานเรา ไปไกลกว่า ICAO อีกนะครับเพราะนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยเขาถือว่ามาตรฐานของของยุโรปเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ที่สูงสุดแล้วก็ยุโรปเป็นคู่ค้าที่สำคัญที่มีการบินกับเราค่อนข้างเยอะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องการให้ให้มาตรฐานนี้มันเป็นเป็นที่ยอมรับกันแล้วเราก็จะผลักดันไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยมาตรฐานของเราน่าจะไปไปได้ไกลในลักษณะที่ทุกคนมั่นใจแล้วปัญหาธงแดงต่อไปในอนาคตเราไม่ต้องมากลัวอีกใน
นี่ ค่ะ ค่ะ อืม ช่วงนี้เราต้องก้าวข้าม
อีกต่อไปครับ
ICAO ให้ได้ก่อน
ใช่ครับ
วันนี้กล่าวขอบพระคุณนะคะท่านดรจุฬาสุมานพค่ะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะถึงความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาเรื่องของมาตรฐานการบินในบ้านเราในช่วงเวลานี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมานะคะน้องป๊อปจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนของเมืองไทยน่าสนใจมากเพียงใดห้ามพลาดเด็ดขาดสักครู่ค่ะ
กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย ประกาศเดินหน้างานก่อสร้าง โครงการรถไฟทางคู่เต็มรูปแบบ โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ยืนยันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเป็นจุดเริ่มต้น ศตวรรษแห่งความรุ่งโรจน์ของกิจการรถไฟ โดยจะมีการลงทุนและเริ่มก่อสร้าง โครงการรถไฟทางคู่ หก เส้นทาง โดยมี สอง เส้นทางแรกที่ได้มีการลงนามกับเอกชนไปแล้ว คือสัญญาที่หนึ่ง งานก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงจากเชิงทางคอสิบเก้า วิหารแดง และช่วงบัวใหญ่แก่งคอย ระยะทาง เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร และทางคู่เลี่ยงเมือง สาม แห่ง ระยะทาง เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร วงเงินกว่า เก้าพัน พันแปดร้อย ล้านบาท สัญญาที่สอง งานก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงวิหารแดงบุใหญ่ ระยะทาง เก้า กิโลเมตร พร้อมอุโมงค์รถไฟลอดใต้เขาพุทธฉาย ระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร วงเงิน สี่ร้อยเจ็ด ล้านบาท และสัญญาก่อสร้าง โครงการรถไฟทางคู่ ช่วงชุมทางถนนจีระขอนแก่น ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร วงเงิน สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท โดยทั้งสองเส้นทางจะเดินหน้าก่อสร้างทันที ส่วนอีก สี่ เส้นทาง ได้แก่ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจีระ ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร นครปฐมหัวหิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร และลพบุรีปากน้ำโพ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร จะเริ่มการประมูลและก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เช่นกัน การรถไฟแห่งประเทศไทย เราจะกลับมาเป็นความภูมิใจของคนไทยอีกครั้ง
ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานหรือกบง.ได้พิจารณาราคาก๊าซหุงต้มหรือ แอล พี จี ประจำเดือนธันวาคมนี้ โดยมีมติให้ตรึงราคาขายปลีกไว้ที่ ยี่สิบสองบาทยี่สิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม เพื่อบรรเทาผลกระทบความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน แม้ว่าราคาตลาดโลกที่ดีดตัวขึ้น และราคาขายปลีกในประเทศก็ต้องมีการปรับขึ้นตามไปด้วยถึง เจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมก็ตาม โดยให้นำเอาเงินกองทุนน้ำมันในส่วนของกองทุน แอล พี จี มาอุดหนุนแทน มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุเตรียมผลักดันโครงการก่อสร้างส่วนต่อขยายโครงการรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ช่วงพญาไทบางซื่อดอนเมืองเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการเดินทางมากขึ้นหลังเทศกาลปีใหม่ปีนี้พบว่าปัญหารถสาธารณะขาดแคลนทั้งรถแท็กซี่รถเมล์โดยสารทำให้การเดินทางไม่สะดวกซึ่งหากโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าเส้นทางดังกล่าวแล้วเสร็จประชาชนจะมีระบบขนส่งเดินทางเชื่อมโยงระหว่างท่าอากาศยานดอนเมืองสถานีขนส่งรถโดยสารและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิด้านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ส่วนต่อขยายพญาไทบางซื่อดอนเมืองมูลค่าสร้าง สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทการรถไฟเตรียมเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการและคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เที่ยวทองลองตายนั่งเพลินแสนสบายเรียนต่อแสนไกลนั่งเพลินเจริญใจ จะกลับบ้านไป นั่งไปอบอุ่นใจ จะไปเที่ยวทะเลนั่งหาเฮสุขหัวใจ
วันนี้บขสขับเคลื่อนด้วยระบบ จี พี เอส เพื่อความปลอดภัยราบรื่นทุกเส้นทาง
นั่งไปเมืองเลยไม่เคยเลยถึงพอด
บขส นั่งเพีลินเดินทางปลอดภัย
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพร่วมเปลี่ยนแปลงกรุงเทพให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ด้วยรถเมล์ เอ็น จี วี ใหม่พลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขสมกโฉมใหม่บริการด้วยหัวใจปลอดภัยทุกเส้นทาง
เราพร้อมให้บริการและดูแลทุกท่าน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะฮะป๊อปณัฐพงศ์ได้อีกครั้งแล้วนะครับกับช่วงคลิกไทยแลนด์เที่ยวไทยและนี่คือรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่วัดทิพย์สุคนธารามอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและที่นี่นะครับได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีไปเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ได้แปลงสภาพนะครับเป็นพุทธอุทยานขนาดใหญ่กว่า สามร้อยยี่สิบ ไร่และเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ครับพระพุทธรูปปางนี้นะครับก็คือปางขอฝนนี่เองนะครับคำว่าปางขอฝนเนี่ยนะครับทำไมถึงต้องขอฝนตรงนี้ครับสังเกตดูนะฮะมือขวาของท่านเนี่ยนะครับกำลังขอฝนอยู่นะครับและมือซ้ายเนี่ยนะครับก็คือรองรับน้ำฝนนี่เองเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณห้วยกระเจ้าแห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าแห้งแล้งที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีก็ว่าได้นะครับเพราะนั้นนะครับการที่นำพระพุทธรูปมาประดิษฐานอยู่ในบริเวณนี้ก็เพื่อที่จะให้ฝนฟ้านั้นตกต้องตามฤดูกาลนี่เองครับ พระพุทธเมตตาประชาไทยนี้นะครับมีความสูงถึง สามสิบสอง เมตรนะฮะหรือว่าเทียบเท่ากับตึก สิบห้า ชั้นมีน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตันและหล่อด้วยโลหะสำริดชั้นดีจากต่างประเทศนะครับด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับว่าพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์นั้นจะงดงามและยิ่งใหญ่ขนาดไหนตามผมมาเลยครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่ส่วนฐานของพระพุทธเมตตาประชาไทยนะครับซึ่งพอผมได้เข้ามาใกล้ท่านมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับทำให้เราพบว่า โอ้โหรูปปั้นของพระองค์นั้นงดงามมากๆเลยและยิ่งใหญ่จริงๆนะครับสังเกตได้จากลีลาของพระกรและก็พระหัตถ์นะครับที่อ่อนช้อยตามธรรมชาติเหมือนคนจริงๆนะครับและพระบาททั้งสองข้างนั้นเราสามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจนเพราะว่าออกมานอกจีวรนะครับและมีความห่างกันนะฮะเพียงแค่สองเมตรจากความสูงถึงสามสิบสองเมตรนะครับหนักกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบตันพูดง่ายๆก็คือมีส่วนฐานที่แคบมากๆเลยนะครับซึ่งการออกแบบสถาปัตยกรรมลักษณะนี้นะครับยากมากๆต่อการล้มคือจะทำให้ล้มง่ายนี่เองนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะฮะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมจากหลากหลายสาขาและเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะฮะมาใช้ในการออกแบบก่อสร้างตั้งแต่ขั้นตอนนะครับการออกแบบเหล็กด้านในจนกระทั่งถึงการหล่อโลหะสำริดด้านนอกนะฮะและได้รับการรับรองจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือว่า เอ ไอ ที นะครับว่าไม่ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวนะครับเพราะบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณรอยเลื่อนนะฮะหรือว่าจะเป็นพายุรุนแรงขนาดไหนก็ตามเนี่ยนะครับพระพุทธรูปนะครับของเราเนี่ยนะครับจะสามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างน้อยๆพันปีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่อนุสรณ์แห่งการตื่นรู้ครับที่นี่เป็นที่จัดนิทรรศการพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์นะฮะและที่นี่นะครับภายในประกอบไปด้วยการออกแบบแสงสีเสียงด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆนะครับเพื่อที่จะแสดงพุทธประวัติเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและก็พระศาสดาของเรานั่นก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองส่วนข้างในนั้นจะเป็นอย่างไรผมจะพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยตามผมมาเลยครับ หลังจากที่ผมได้ออกมาจากการเยี่ยมชมนิทรรศการอนุสรณ์แห่งการตื่นรู้นะครับท่านผู้ชมผมก็ต้องบอกว่าแบบ เป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะในฐานะที่ผมเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งนะฮะเข้าไปแล้วเรียกว่าได้ได้รับความรู้อะไรเยอะเลยนะครับโดยแบ่งออกเป็นสี่โซนด้วยกันนะฮะโซนที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นการบรรยายถึงขั้นตอนการก่อสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทยนะครับเพราะว่าใช้เทคโนโลยีที่แบบทันสมัยขนาดไหนแม้แต่ตัวผมเองก็คิดไม่ถึงเลยนะครับมีทั้งการติดเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิต่างๆนานานะครับเนื่องจากว่า เป็นพื้นที่พื้นที่ที่ก่อสร้างนะครับเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมากๆแล้วเป็นรอยเลื่อนด้วยเพราะนั้นเนี่ยนะครับตัวพระพุทธรูปเนี่ยนะครับต้องมีเทคโนโลยีที่รองรับต่อลมพายุแล้วก็แผ่นดินไหว ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมีโอกาสได้เข้าไปดูเองจะได้รู้เลยนะฮะว่าแต่ละขั้นตอนที่ออกแบบก่อสร้างมาเนี่ยนะครับพิถีพิถันแล้วก็เทคโนโลยีนี่คือระดับโลกเลยและในจุดที่สองเนี่ยนะครับเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของการเผยแพร่ของพระพุทธศาสนานะครับตั้งแต่สมัย พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับว่ามีการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเข้ามาทางดินแดนสุวรรณภูมิอย่างไรบ้างโดยใช้เทคโนโลยีสามมิติแสงสีเสียงแบบโอ้โหสุดยอดมากๆนะต่อจากห้องนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางเดินที่สวยงามแล้วก็ให้ทั้งความรู้ความตื่นตาตื่นใจตลอดเวลาเลยนะครับจนกระทั่งถึงจุดที่สามเนี่ยนะฮะเขาจะเรียกว่าเจติยะ คำว่าเจติยะเนี่ยนะครับหรือพวกเรารู้จักกันในนามว่าเจดีย์ซึ่งหมายถึงสถูปสิ่งปลูกสร้างทางพระพุทธศาสนาที่เราควรเคารพบูชานะครับว่า ทั่วโลกเนี่ยนะฮะมีเจดีย์อยู่มากมายเต็มไปหมดนะครับประกอบไปด้วยหลากหลายเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพุทธศิลป์อย่างหนึ่งต่อไปจากส่วนของเจติยะเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปสู่ห้องสุดท้ายนะครับซึ่งเขาใช้เป็นภาษาอังกฤษว่า the torch of truth นะครับซึ่งนั่นหมายถึงคบเพลิงหรือว่าแสงไฟแห่งความจริงนะครับ เป็นการสรุปนะฮะว่าทั้งสามห้องที่เราเดินทางผ่านมาเนี่ยเราได้อะไรบ้างเราคิดอะไรได้บ้างสุดท้ายนะครับ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นะครับก็ได้สอนเราไว้เกี่ยวกับเรื่องของหลักอนัตตาการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปและอะไรต่างๆนานานะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับคอนเซปต์ของการก่อสร้างเนี่ยนะครับทำให้เรารู้ว่าอนุสรณ์แห่งการตื่นรู้นะครับ สอนให้เรารู้ว่าไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ถาวรตลอดไปแต่ถ้าหากว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า เข้าไปสู่ในใจของคนเราอย่างลากลึกลงไปเมื่อไหร่ เมื่อนั้นพระพุทธศาสนาจะอยู่คู่กับสังคมไทยของเราตลอดไปครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับแล้ววันนี้นะครับช่วงคลิกไทยแลนด์เที่ยวไทยนะครับกับรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยนะฮะก็หมดเวลาลงแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องขอบอกท่านผู้ชมนะครับว่าการที่ผมได้มานมัสการนะฮะพระพุทธเมตตาประชาไทยที่อุทยานแห่งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าให้ประสบการณ์ที่มีค่ากับผมมากเลยนะครับทำให้ผมได้รู้ความจริงเกี่ยวกับชีวิตมากขึ้นและได้รับความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนามากมายเลยทีเดียวนะฮะและถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีโอกาสนะครับอย่าลืมมานมัสการที่นี่จะให้ความรู้และให้อะไรกับคุณมากกว่าที่คุณคิดครับวันนี้นะครับผมกับคุณโอต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะแล้วพบกับผมได้ใหม่นะครับกับช่วงคลิกไทยแลนด์เที่ยวไทยทางรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยสัปดาห์หน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ